ทุกคนนะคะที่มาคอมเมนต์ให้ปาเนี่ยก็จะได้รับการ ไปคอมเมนต์ปาก็ไปคอมเมนต์ให้ปาก็ให้เวลาด้วยนะคะให้เวลากับคนที่มาดูเราบ่อยๆนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าคนที่คอมเมนต์เราบ่อยๆก็คือเหมือนรู้จักเราประมาณหนึ่งนะคะ ในการพูดคุยในแต่ละคลิปปาก็จะพูด เยอะมากเวลาปากินอะไรเงี้ยปาก็เหมือนแบบมีกล้องเป็นเพื่อนแล้วก็มีคอมเมนต์เป็นเพื่อนนะคะทุกคนถ้าเราจะนั่งกินแล้ว เงียบๆสมมุติว่าถ้าปานั่งกินแล้วต้องเงียบๆน่ะมันก็จะไม่ต่างกับที่ปากินคนเดียว <laughs> ถ้าปากินคนเดียวปาก็จะดูช่องของเพื่อนๆหรือว่าดูรายการ ถ้าจะนั่งแล้วกินอย่างเดียวนะคะ <laughs> มันก็จะไม่ต่างกัน
ฉันไม่เคยคิดอื่นใด จะยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกัน ใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บไม้เก็บฟืนมาต้มกา น้ำเดือดเราก็แบ่งกันกิน ฟืนหมดเราช่วยกันเก็บฟืน มาค่ะทุกคน เตรียมข้าวเปียกกินกัน รอให้น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวใส่เส้น สวัสดีตอนเช้านะคะเมนูเช้า กุ้งหมอน ลูกสาวก็มา ลูกสาวจะกินไหมอันนี้ซอฟโบนเอาไหม กับ ไม่เอาใส่นะ Sure
Senere.
ฮะ
Kanskje senere.
อ๋อ กระเทียมเจียวหอมๆพูดว่ากระเทียมเจียวได้ไหมกระเทียมเจียว ฮะ กระเทียมเจียวก็คือสเต็ก
Jeg hører på et møte akkurat nå.
วีดเลิก คลาสเหรอ
Ja.
โอ้ เรียนออนไลน์ โอ้นี่แช่จนเส้นแบบนุ่มขนาดนี้เลยนะคะทุกคน สวยงามมาก ใครไม่แช่นะแบบ ไม่ได้กินเส้นที่อร่อยนะมันจะเป็นแข็งแข็ง <laughs> เชื่อว่าหลายคน คงเคย ได้ลองทำแล้วก็ได้รู้ ถ้าไม่ผิดพลาดเราก็จะไม่รู้ นะคะ เช่นนี้ต้อง แช่ก่อนนะคะ แล้วก็มีหมูยอ นี่ข้าวเปียก ก๋วยจั๊บยวนนะแต่ปาจะชินกับการเรียกข้าวเปียกนะคะข้าวเปียก ของ คนอุดรเนี่ยจะเส้นใหญ่เส้นหนานะคะแต่อันนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะคงจะขึ้นชื่อทางอุบลไหมถ้าแบบนี้ นี่โอ้มัน ใครชอบมันมาเลยนะคะ เครื่องพวงก็เตรียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวตักมันออกจากหน่อยนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกัน เพิ่มไฟขึ้น เพราะว่าสิ่งที่ต้มไปนี่ได้ที่แล้วเหลือแต่ เส้นรอนิดนึง นี่มันเส้นเป็นแบบถ้าแช่แล้วมันก็สุกง่าย ถ้าจะเหนียวดี เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมาปรุงเครื่องรอ พริกน้ำส้มน้ำปลา น้ำตาลเนี่ย คงไม่ต้องใส่เนาะ น้ำส้มสายชูนะคะทุกคน เอาแบบเผ็ดกลาง เช้านี้เผ็ดไม่มาก กินพออร่อย ว้าวป้าต้องใส่ เดี๋ยวนะ ต้องใส่คนอก้อน ใส่คนอก้อนลงไป บุยอง คนอเรียกว่ายังไงอะ สต๊อก กำลังเดือด หอมน้ำส้มสายชู กระเทียมเจียวหอมๆ ชิมเส้นก่อนนะทุกคน นานๆได้มีโอกาสทำทีนะคะทุกคน ว้าว เมื่อกี้ปาไปดูช่องพี่ยาว พี่ยาว ผู้ติดตาม เส้นเหนียวแล้วนะคะทุกคน ดูแบบใสมาก เขาไปจับจักจั่นค่ะทุกคนที่แม่ฮ่องสอน โอ้ จักจั่นเยอะมากเลย เหมือนที่ไปเห็นข่าวในอเมริกาเลยนะ จักจั่นเยอะมาก คนไทยไปไหนในอเมริกา <laughs> จำไม่ได้ว่าอยู่โซนไหนนะคะ เขาดักจักจั่นแบบว่า ใช้แป้งมันนะ กวนแป้งมันให้เหนียวๆเนาะ ก็ไป เหมือนเวลาเราทำอาหารเรากวนแป้งมันเพื่อที่จะให้ราดหน้าเหนียวอะเนาะ แล้วเอาไปแบบทาใส่ไม้ แล้วจักจั่นนะในแม่น้ำในคลองน้ำอะ คลองน้ำใสสวยด้วยนะฮะ มันก็จะมาเกาะไม้ที่คนเข้าไปดักนะฮะ ก็ทีนี้แหละรูดเอาเลยนะคะ จักจั่นเกาะเต็มไม้เลยนะฮะ อุ้ย หอม เดี๋ยวไปห้วยเดื่อจะไปหาซื้อจักจั่น บ้านใครน้อห้วยเดื่อ บ้านคนดัง จังหวัดคนดัง หนองบัวลำภู คนบริโภคจักจั่นก็ไม่แน่ใจนะว่าวิธีการจับจักจั่นเนี่ย คนจับจับยังไงนะฮะ เพิ่งได้เห็นนะคะว่า อ๋อ เอาแป้งข้าวเจ้า กระดูกหมูอ่อน แล้วก็ หมูยอ ชามใหญ่ จัดไปชามหนึ่ง เดี๋ยวลูกนะคะ ลูกเขาก็จะชิม เผื่อเขาชอบ นี่ ต้องกินกับส้อมเนาะ เดี๋ยวเอาอีก เดี๋ยวมากินกันนะคะทุกคน เอาเส้นเนี่ย มื้อหนัก เช้านี้มื้อหนักนะ นี่ แกงเส้นข้าวเปียกเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของอุดรนะคะ แซ่บ ขอเติมน้ำปลานิดนึง ช้อนหนึ่ง ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินกันตรงที่อากาศเย็นๆ
ก็จะหน้าเต็มๆหน่อยนะคะทุกคน <laughs> หน้ากลมๆหน่อย แล้วก็ลม ทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะทุกคน อากาศกำลังดี มาค่ะ เฮ็ดข้าวเปียกง่ายๆกินกันนะคะ สร้างบรรยากาศ คิดถึงเมืองไทยเนาะ เห็นพี่ยาวมาคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้ <laughs> ไปตามดูนะคะ จักจั่นน่าสนมาก เพิ่งได้รู้ว่าเขาแป้งข้าวเจ้า ในการดักจับ อร่อย ยังกับซื้อเขากินน่ะ ฮ้อนฮ้อน ร้านเอเชียนะคะ มีแทบทุกอย่าง หมูยอเนี่ยเป็นหมูยอเวียดนาม เผ็ดร้อนในอากาศเย็นๆ ไคแน่เนาะค่ะ คันแฮงฮ้อนคืออยู่เมืองไทย ซดฮ้อนๆจั่งซี้ เหงื่อแตก แม่ฮ่องสอน แม่น้ำลำธาร สุดยอดมากนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้ไปก็มีความสุขมาก พี่ยาว พี่ยาวตามกันมาจะ 2 ปีแล้วมั้ง ไม่เห็นอัปเดตเป็น 10 เดือนนะคะ นี่แหละคือคนที่ติดตามกันเนี่ย พอพี่เขาอัปเดตขึ้นมาหรือเพื่อนๆอัปเดตขึ้นมา เราก็จะเห็นแบบ เห็นเลยนะคะ คนที่เราติดตามกัน ติดตามกันมาตั้งนานหายไป พอกลับมาอัปเดตทีเราก็เห็นกันอีกครั้ง น้ำมันมีความข้นแบบ อัตโนมัติเลย จากเส้นข้นพอดีเลยนะคะ แต่ข้าวเปียกอุดรเนี่ยจะข้นกว่านี้ข้นเหมือนผสมแป้งลงในน้ำซุปอะ แต่ก๋วยจั๊บอุบลนี่ก็จะไม่ หรือร้านเขาทำบางร้านก็จะทำข้นบางร้านก็จะทำแบบเป็นน้ำซุปแบบเนี้ย ที่นี่ไม่มีเลือด ไม่ใช่ไม่มี เลือดมีให้ซื้อแต่ว่า มันก็ไม่เหมือนอะเนาะเลือด มันไม่สดน่ะ มันไม่เหมือนเลือด ไก่บ้านเราอะ ทำครั้งแรกอะเวลาเราต้มใส่เนี่ยมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมถ้าเราปาดเป็นสี่เหลี่ยมมันก็จะสี่เหลี่ยมสวยแต่พอ ตักรอบที่สองเริ่มเละแล้ว แกงเส้นอะไรเงี้ยต้องใส่เลือด น้ำเงี้ยวต้องใส่เลือด ฮ้อน ป้าน้อยได้กาแฟ มาดูปลากินข้าวเปียก ถ้วยใหญ่อยู่นะคุณทุกคนในกล้องอาจจะดูถ้วยไม่ใหญ่ เป็นกำลังใจให้คน ไทยในต่างประเทศแล้วก็คนไทยใน ประเทศไทยด้วยนะคะแบบว่า ทุกคนมี ความรู้สึกในสถานการณ์โควิดไม่ต่างกันนะคะไม่ต่างกันเท่าไหร่ หลายคนสูญเสีย อย่างเราเนี่ยที่มีชีวิตอยู่ แล้วก็ไม่รู้นะคะทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไปรับวัคซีนบางคนก็กลัวหลายคนเลยล่ะ แต่ว่าก็พิจารณาเอานะคะทุกคน ป้ายังไม่ได้รับวัคซีนเลยยังไม่ได้มีข้อความให้ไปรับวัคซีน มี2ชนิดที่ทางพวกป้าจะได้รับนะคะไฟเซอร์กับโมเดอร์นา บางคนก็มีผลข้างเคียง ป้าน้อยจะไปรับวัคซีนวันนี้หรือเปล่า ผู้ติดตามกันนะคะ ถ้าสมมติว่า เรามีการคอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ย เราจะรู้ว่าความเป็นไปในชีวิต ที่นอกเหนือจากการทำคลิปแล้ว ในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เราก็จะได้ถามไถ่กันนะคะ ขอบคุณมากที่เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนญาติมิตรกัน เป็นเหมือนเพื่อนกันนะคะ ซึ่งในชีวิตจริงเราก็ไม่ได้รู้จักกัน แต่เรารู้จักในมุมที่ ทำเป็นคลิปออกมานะคะ ป้าน้อยป้าไม่เคยเห็นหน้าป้าน้อยเลยขออนุญาตเอ่ยถึงนะคะ ว่าป้าน้อยก็มาดู มากินข้าวกับปาอยู่นะคะ วันก่อนป้าน้อยออนสดนะคะ ออนสด2รอบ ป้ามีโอกาสได้ทันออนสด ทั้ง2รอบเลยนะ มาแป๊บเดียวมานาทีหนึ่ง2นาที มากับลูกสาว เป็นภาพหน้าปกของ เป็นภาพของลูกสาวนะป้าเดา สวย เป็นเหมือนแบบ ออกฝรั่งเยอะอยู่ ออกฝรั่งแล้วเหรอ ไม่รู้เลยถ้าไม่รู้ว่าเป็นลูกป้าน้อยก็ ไม่แน่ใจนะ ว่าเป็นลูกหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเป็นภาพนิ่งในหน้าปก ถ้าคนที่ติดตามปาแล้วก็คอมเมนต์ไปเรื่อยแล้ว ถ้าใครชอบอ่านคอมเมนต์ก็จะเห็นคอมเมนต์ป้าน้อยเรื่อยๆนะ แต่ตัวป้าน้อยป้าไม่เคยเห็นหน้าเลย เหมือนรู้จักกันมา2 ปีแต่ไม่รู้จักหน้าเลย รู้ใจแต่ไม่รู้หน้า <laughs> เอาเหลือแต่ตอนเนื้อตอนหมูเท่าไหร่เนี่ย เส้นใกล้หมดละ ลูกสาวนั่งเรียนออนไลน์ข้างในนะ ส่วนน้องหมา เช้าขนาดนี้นอนค่ะ ฝนตก บรรยากาศไม่น่าออกมาด้วย เช้าด้วย เผ็ดร้อน เข้ากับบรรยากาศนะคะทุกคน ใครสนใจไปดูจักจั่นล่าสุดนะคะ ก่อนหน้านี้มีคนมาคอมเมนต์ไป ชื่อเยาชาแนลเข้าไปดูนะปาก็ไปคอมเมนต์ในนั้น เพื่อได้ไปดูวิธีการจับจักจั่น จะได้หายสงสัยว่าเขาจับกันยังไงนะคะ คนที่จับมาขายนะ แต่ก่อนเข้าใจว่าอาจจะมีคนเข้าใจว่า เขาใช้กาวหรือใช้อะไรในการดักนะ มันจะอิ่มแล้วทุกคน ตามมาแล้วตามมาแล้ว ชัวร์จะอยู่ที่นี่ ไหนล่ะรีมาหาแม่เร็ว พี่เบลเปิดประตูให้แล้วนะคะ หาย หายนนเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ของตำรวจ เห็นเฮลิคอปเตอร์ ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าถ้าเห็นเครื่องบินเนี่ยคิดถึงบ้าน <laughs> หลายคนเป็น ดีมาหาแม่แล้วมาทางนี้เรา แต่ไม่มีอะไรให้กินนะ กวนอยากออกมาข้างนอก ตอนที่ป้า เขาพูดถึงป้าน้อยอีกที ตอนที่ป้ารู้จักป้าน้อยใหม่ๆในการคอมเมนต์ช่องป้าเนาะ ป้าก็จะเห็นแบบ คอมเมนต์ที่แบบ ที่เราอ่านเนี่ยบางทีเรา อ่านแล้วที่มันเป็นแบบว่าเหมือน automatic อะไรนะ การกด automatic ไว้นะคะที่แบบว่าใช้คำที่แบบเราเคยใช้แล้ว มันเป็นการ เขาเรียกอะไรอะตัวหนังสือ automatic ขึ้นมาแล้วเรากดแล้วทีนี้เราลืมตรวจทาน มันจะเป็นคำที่แบบว่า มันจะไม่ตรงกับที่เราจะพูดใช่ไหมคะหรือบางคนจะใช้เสียงที่แบบอัดเป็นเสียงแล้วก็ให้มันเป็นตัวหนังสือขึ้นมา ในคอมเมนต์นะ ป้าน้อยก็อาจจะใช้ตรงนั้นนะคะ แต่ทีนี้คนที่อ่านเนี่ย ก็จะทำความเข้าใจว่าอ๋อคงหมายถึงแบบนั้นแบบนี้คงไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เขียนมาหรอกนะครับแป๊บนึงนะคะน้องหมา แล้วเราคนอ่านนะคะ ตัวปาเนี่ยก็จะทำความเข้าใจว่าสิ่งที่ ทุกคนเขียนมาเนี่ย จะประมาณไหนนะคะอย่าง คลิปก่อนๆหน้านี้ ก็มีคอมเมนต์ว่า ปาได้ไปดูเพื่อนดับหรือเปล่านะฮะ ซึ่ง ปาก็ ตกใจ ว่าเอ๊ะใครคนที่เราติดตามเป็นอะไรหรือเปล่านะ ซึ่งปามาคิดอีกที กอไก่กับดอเด็กมันจะอยู่ ใกล้กันแต่ว่าถ้าสมมติว่าความหมายของคำนั้นคือ ดูเพื่อนกลับเนี่ยก็จะกลับเขียนว่ากลับใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเมื่อเขียนแล้วไม่มีลอลิงควบเนี่ยก็จะเหมือนเป็นคำว่าเพื่อนดับ ซึ่งปาก็ตกใจว่า เกิดอะไรขึ้น นะฮะ แล้วปาก็มาคิดได้ทีหลังว่าอาจจะหมายถึงว่าไปดูเพื่อนกลับหรือเปล่านะคะ ในการที่ทำช่องแล้วเพื่อนมาดูเราเราไปดูเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คงจะความหมาย ปาไม่รู้ความหมายของคนเขียนแล้วนะครับแต่ปาก็ถามกลับไปอยู่ หมายถึงอะไรคะปาก็ตอบไปทันทีหมายถึงอะไรคะเพื่อนดับใครเป็นอะไรอะไรประมาณนี้หรือเปล่าปาเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะที่ปาเขียนกลับไป เพื่อนปาเป็นอะไรใครเป็นอะไรประมาณนี้นะ นั่นแหละ ก็ปาก็ไม่ได้รับคำตอบนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่มาคอมเมนต์ไว้แล้ว ปาตอบกลับเนี่ย แล้วก็มีการมากดว่าอ๋อเห็นแล้วนะเห็นคำตอบที่ปาตอบกลับแล้วนะ นะคะก็คือด้วยการกดไลค์ให้กับคอมเมนต์ของปาที่ปาตอบกลับนะคะ แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ตอบกลับนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถือว่าเหมือนตัวปาเนี่ย ไปคอมเมนต์ ให้ป้าน้อยเนี่ย ตลอดนะคะ แล้วปาเนี่ยการคอมเมนต์ของปาเนี่ยก็จะคอมเมนต์ ที่ตรงกับภาพที่เราเห็นที่ตรงกับคลิปที่เราเห็นคือ เราดู คลิปนั้นสื่อถึงอะไรนะคะแล้วก็คอมเมนต์ไปในเนื้อหาของคลิปนะคะ ซึ่งปาก็ไม่ได้ไปดูว่า ป้าน้อยได้กดหัวใจหรือกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ปาคืนหรือเปล่านะคะเพราะว่า ก็คือคอมเมนต์ไปเราทำหน้าที่ของผู้ติดตามนะคะผู้ติดตามก็คือไปดูให้เพื่อนให้ทุกคนนะคะ ให้คนที่มาติดตามเราเท่าที่เราสามารถทำได้นะคะแล้วก็มีเวลาแล้วก็เอื้อที่จะ คอมเมนต์ให้นะคะ ส่วน ป้าน้อยเนี่ยป้าก็จะคอมเมนต์ให้บ่อยหลายๆคนนะคะป้าคอมเมนต์ให้บ่อย นะคะก็คือ ก็จะประมาณว่า ทุกคลิปที่ป้าลงไปเนี่ยหรือหลายๆคลิปที่ป้าลงไปเนี่ยก็จะมีคนที่มาคอมเมนต์ให้ป้าเรื่อยแล้วก็ ทุกคนนะคะที่มาคอมเมนต์ให้ปาเนี่ยก็จะได้รับการ ไปคอมเมนต์ปาก็ไปคอมเมนต์ให้ปาก็ให้เวลาด้วยนะคะให้เวลากับคนที่มาดูเราบ่อยๆนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าคนที่คอมเมนต์เราบ่อยๆก็คือเหมือนรู้จักเราประมาณหนึ่งนะคะ ในการพูดคุยแต่ละคลิปปาก็จะพูด เยอะมากเวลาปากินอะไรเงี้ยปาก็เหมือนแบบมีกล้องเป็นเพื่อนแล้วก็มีคอมเมนต์เป็นเพื่อนนะคะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยหากใครไม่ชอบนะคะเพราะว่า มันก็ความชินแล้วก็ความถนัดแล้วก็ความที่สื่อไปมันก็มาจาก ความรู้สึกข้างในแล้วเนาะ ถ้าเราจะนั่งกินแล้ว เงียบๆสมมุติว่าถ้าปานั่งกินแล้วต้องเงียบๆน่ะมันก็จะไม่ต่างกับที่ปากินคนเดียว <laughs> ถ้าปากินคนเดียวปาก็จะดูช่องของเพื่อนๆหรือว่าดูรายการ ดูข่าวสารนะคะ ที่ปาติดตามที่ปาดูนะคะมากกว่านะคะ ถ้าจะนั่งแล้วกินอย่างเดียวนะคะ <laughs> มันก็จะไม่ต่างกัน ที่ปาทำคลิปขึ้นมาก็เพราะว่า อยากจะพูดนะคะ พูดในสิ่งที่เราคิดว่ารวมสำหรับทุกคนในนี้นะคะ เพื่อทุกคนที่เข้ามาแล้วก็เป็นเพื่อนพูดคุยกันนะ นั่นแหละ ก็ขอบคุณพี่สาวเจ้ยนะถ้าฟังถึงตอนนี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ฟังถึงตอนนี้นะ นั่นแหละค่ะการคอมเมนต์ของป้าน้อยนะคะก็จะมีแบบว่า ป้าต้องเราต้องใช้ การพิจารณาของเรานะคะในการอ่านให้ถูกแม้ คนที่เขียนมาจะเขียนได้ผิดบางตัว เหมือนแบบว่า คำไหนที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นคำนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ได้ ไป take serious ไม่ได้ อย่าไปซีเรียสกับคอมเมนต์นะคะบางที เขาไม่ได้คิดที่จะไปคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีแต่ว่าตัวอักษรที่มันขึ้นมาหรือว่าคำพูดที่อัดลงไปในโทรศัพท์แล้วกดส่งไปอะไรเงี้ย มันเป็นคำพูดอัตโนมัตินะคะทุกคน เราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเรานะฮะ นั่นแหละ ก็คือหลังจากที่เราติดตามกันมาป้าน้อยคอมเมนต์ให้ป้าบ่อยๆป้าก็เลยอ๋อ ป้าน้อยจะคอมเมนต์คือการใช้ การกดอัตโนมัติหรือว่าการพูดอะไรเงี้ยให้โทรศัพท์อัตโนมัติเนี่ยมันก็สามารถผิดเพี้ยนได้แต่ว่าตัวเราคนที่อ่านเราก็อ่านให้ถูกเนี่ย บางคนนะ ก็จะร้องเพลงแล้วคิดว่าเสียงตัวเองไม่ไพเราะไม่เพราะนะคะก็ จะ เขียน ชื่อเพลงเป็น ไตเติ้ลหัวคลิปนะคะ ว่านักร้องเสียงเพี้ยนอะไรอย่างเช่นแบบนี้นะคะ ตัวอย่างนะปาก็ไปคอมเมนต์ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวปาปรับ ทางฝั่งปาปรับ โทรศัพท์ของปาเพื่อที่จะได้ยินให้มันเป็นเสียงแบบไม่เพี้ยนได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ปรับแล้วก็ ปรับ ตัวเราเองปรับความเข้าใจของเราเองนะคะก็คือ คนที่อยากทำคลิป หรือว่าคนที่อยากคอมเมนต์นะคะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์มีสิทธิ์ที่จะทำคลิปนะคะ ที่มันไม่ได้ไป ทำความเดือดร้อนให้ใครนะคะปาคิดว่า เพื่อนๆ YouTube นะคะก็พิจารณาตรงนี้ได้นะทุกคนก็อายุแบบ 20-30 ขึ้นแล้วนะอายุ ที่ตามติดตามปานะคะหรือตามติดปานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะคลิปนี้ปาพูดยาวอีกแล้ว ปาอิ่มแล้วนะคะทุกคน ดื่มน้ำแล้วเดี๋ยว จะไปหากินของหวานแล้วก็กินกาแฟแล้วเดี๋ยวเดินย่อยนิดนึงทำความสะอาดบ้านนิดนึงนะคะ ที่บ้านต้องใช้เสียงแบบเงียบๆวันนี้ ฝนข้างนอกนะคะแต่ข้างในบ้านเงียบมากนะคะไม่มีเสียงหลังคาเหมือนเมืองไทยถ้าเมืองไทยเนี่ย ถ้าเสียงฝนเนี่ยทำคลิปไม่ได้ <laughs> พูดไม่ได้นะพูดแข่งเสียงฝน นะคะหลังคาสังกะสีนะคะสันไทย โอเคค่ะคลิปนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบายค่ะ